เรื่องของเรื่องมันคือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินผ่านสื่อมวลชนค่ะพี่ก้องคะ
ครับ
นักข่าวเขาก็ถามว่าท่านจะเรียกท่านอะไรดีคะท่านนายกหรือท่านรัฐมนตรีดีคะอัตกรถามมาแล้วกันว่าฮัลโหลฮัลโหลกรณีกัมพูชานำวรรณกรรมไทยตั้งเยอะตั้งแยะขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโก
อืม
ประเภทมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ แพทองธารไม่ได้ตอบเลยเดินยิ้มยกมือไหว้ไม่ตอบอะไรเลยเดินยิ้มแหะแหะยิ้มโง่โง่ ยิ้มโง่โง่ยิ้มง่ายง่ายยิ้มไม่งาม ยิ้มแบบฝืน ทุกระทมขมขื่นใจ แล้วก็เดินจากไปไม่ตอบคำถามใดๆเลยเดินเข้าตึกบัญชาการครม.เฉยเลย
อืม นี่แสดงว่าไม่ให้ค่ากับงานตรงนี้เลยนะ เพราะว่า พอนักแต่ก่อนเป็นนายกนักข่าวถามเรื่องนู้นเรื่องนี้บอกถามเรื่องงานสิคะอันนี้เขาถามเรื่องงานก็ไม่ตอบเขาอีก
ก็ไม่รู้ไงก็โง่ไงก็จะมีนายกโง่ๆไงเธอก็อยู่อย่างนี้แหละ
เออ